อะธัมโม จะวินาโส
วัดบุญญารามหรือวัดหนองกลางดงตำบลเขาหินซ้อนอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราขอเชิญร่วมงานอุปสมบทหมู่ครั้งที่สิบเอ็ดเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่บูรพมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สิบและพระบรมวงศานุวงศ์ทดแทนบุญคุณบิดามารดาค่าน้ำนมขอเชิญชายไทยที่มีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปสมัครบวชบวชฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายสมัครได้ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปกำหนดการ สิบห้า มิถุนายน สิบสามนาฬิกาปลงผมนาคขอขมา สิบสี่นาฬิกาแห่นาคไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิบแปดนาฬิกาสู่ขวัญบายสีทำขวัญนาค สิบหก มิถุนายน สิบนาฬิกาส่งน้ำนาค สิบสองนาฬิกาเทศสอนนาค สิบสามนาฬิกาแห่นาคไปทำพิธีอุปสมบทจึงขอบอกบุญขอเชิญชวนท่านผู้ใจเป็นกุศลร่วมจองเป็นเจ้าภาพบวชพระรูปละ ห้าพัน บาทเจ้าภาพอุปชา ห้าพัน บาทเจ้าภาพพระคู่สวดสองรูปรูปละ สามพันห้าร้อย บาทเจ้าภาพพระนั่งหัตถบาทกองบุญละห้าร้อยบาทเจ้าภาพผ้าไตรครองไตรละ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเจ้าภาพไตรอดิเรกไตรละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเจ้าภาพบาทลูกละ หนึ่งพันสองร้อย บาทเจ้าภาพย่ามใบละห้าร้อยบาทเจ้าภาพตลปัดด้ามละห้าร้อยบาทเจ้าภาพหมอนใบละสามร้อยบาทเจ้าภาพเครื่องไทยธรรมชุดละสามร้อยบาทเจ้าภาพเครื่องแห่กลองยาวเวลาละ หกพัน บาทสองเวลาเจ้าภาพอัฐบริขารอื่นๆกองบุญละหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทร่วมเป็นเจ้าภาพอาหารเจ้าภาพน้ำได้ตามเจตนาหรือร่วมบุญได้ตามกำลังศรัทธาของท่านสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมหรือติดต่อจองเป็นเจ้าภาพได้ที่พระอธิการชยพัฒน์กันตวีโรเจ้าอาวาส ศูนย์ เก้า สี่ เก้า เก้า ห้า เก้า หก สอง แปด โอนสมทบบุญได้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทยเลขที่บัญชี สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ เก้า สาม สี่ สี่ เก้า ชื่อบัญชีวัดบุญญารามหรือสแกนง่ายได้บุญที่ คิว อาร์ Code วัดบุญญารามร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคสามัคคีบารมีหลวงพ่อพุทธโสธรณวัดบุญญารามในครั้งนี้ได้บุญบารมีมหากุศลใหญ่